มุมเด็ดเกล็ดอร่อย รู้ไว้มีค่า แก้ปัญหางานในครัว หน่อไม้ดองที่อยู่ในปี๊บ เมื่อนำมาปรุงเป็นเมนูอร่อย มักจะมีกลิ่นและรสเปรี้ยวเกินไป ต้องเสียเวลานำมาต้ม เพื่อกำจัดรสเปรี้ยวอยู่หลายครั้ง เกล็ดง่ายๆ ที่ทำได้ที่บ้าน คือแค่นำหน่อไม้ดองลงไปต้มให้เดือด แล้วเติมน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ เกลือป่น1ช้อนชา ใส่ลงไป ต้มทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที จากนั้นค่อยนำมาประกอบเป็นเมนูเด็ดของคุณ ความหวานของน้ำตาลปี๊บ และความเค็มของเกลือป่น จะช่วยดับกลิ่นและความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองได้แล้วล่ะครับ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ Facebook Food Planet
Foodplanet ครบเครื่องเรื่องอาหาร